สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา ออกไปข้างนอกมาค่ะ ข้างนอกเป็นวันแรกที่หิมะตกหนักมาก มันหนาวมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแหละ แต่หิมะลงหนามาก วันที่ สิบห้า และ สิบหก นี้ เป็นไปตามที่พยากรณ์อากาศบอกเลย ดูสิ ลงกันมาเป็นสาย จริงๆแล้วเนี่ยถึงหิมะจะตกหนักขนาดเนี้ย แต่อุณหภูมิของวันนี้ มันไม่หนาวเท่ากับวันที่ไม่มีหิมะหิมะนะ ตกหนักขนาดนี้ก็อยู่ในบ้านไม่ติดแหละ แอบส่องตลอดเวลา ว่าหิมะจะสูงขึ้นสักเท่าไหร่แล้ว เพราะที่ชนบทบ้านเรา หิมะไม่ได้ตกบ่อยๆ ในฤดูหนาวจะตกบ้างสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง และก็ไม่ตกมากถึงขนาดนี้ ถ้าจะตกก็ออกมาบางๆ ไม่หนาวสักเท่าไหร่ ไม่ ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่า ว้าว ดูนั่นสิ แต่บอกเลยว่าเมื่อตอนที่ไม่มีหิมะเนี่ย อุณหภูมิติดลบเยอะมากทีเดียว แต่วันที่ สิบห้า เนี่ย อุณหภูมิติดลบแค่หนึ่งหรือสองเอง เมื่อวานผ่านไปพอเช้ามืดตื่นขึ้นมาตีสี่ก็รีบเปิดหน้าต่างออกไปมอง เปิดไฟส่องออกไปดูสิน่ะ ต้นไม้มีแต่หิมะ ออกมาดูว่าเมื่อคืนนี้หิมะตกมากแค่ไหน เพราะพยากรณ์บอกว่าหิมะจะตกสองวันติดๆกันเลย เมื่อวานนี้หิมะตกตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเข้านอน ก็เลยอยากดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าบรรดาพวกกวางป่าเนี่ยไปอยู่ที่ไหนกัน เพราะปกติในค่ำคืน พวกกวางป่าก็จะมาเดินกันหลังบ้าน หรือพวกกราวฮอก พวกสกัง ก็จะพากันมาเดินหาอาหารกินกัน ถึงแม้จะอยู่ที่นี่เจอหิมะมาแล้วทุกปีก็อดตื่นเต้นไม่ไหวดูที่บนต้นไม้นั่นน่ะ มีแต่หิมะทั้งนั้นเลย แล้วก็ที่หลังคาบ้านก็เพียบ มองไปไกลๆ โอ้โห บนต้นไม้ ขาวไปหมดเลย มีนกเนาะ น่ะ นกชนิดเนี้ย คล้ายๆนกกระจอก เธอก็ยังมาเที่ยวบินไปบินมาเห็นอยู่หลายตัว ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเธอหนาวไหม เรากำลังจะเตรียมตัวเดินไปโรงนากันค่ะ ที่โรงนามีลูกแกะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ เราอยากไปดูว่าเธออยู่อย่างไรบ้าง เธอเป็นอย่างไรบ้าง แล้วแม่แกะตัวไหนเป็นคนที่ออกเป็นตัวที่ออกลูกมา หนาวอย่างนี้หิมะเยอะอย่างนี้ เธอจะหนาวไหม อยากรู้ไปหมด เพราะฉะนั้นต้องไปดู ดูหิมะบนหลังคาสิ มันห้อยลงมาถึงใต้หลังคาหนาตึ๊บเลย แล้วก็แปลกใจว่าทำไมนะ แกะในฟาร์มของเราก็จะมาออกลูกกันช่วงนี้ อยู่มาแล้วหลายปีก็จะเห็นเขาออกลูกประมาณช่วงนี้ และบางส่วนลูกเขาก็ไม่ได้รอดไป เมื่อปีที่แล้วแม่ตาหวานของเราไปออกลูกไว้ที่ นอกโรงนา เรามาเห็นที่หลัง เธอก็แห้งอยู่ในน้ำแข็งแล้ว อยากรู้และเป็นห่วง ยิ่งรู้ว่าพวกเธอใกล้จะคลอดแต่ละตัวนะ ท้องใหญ่มาก คาดว่านะ จะคลอดพร้อมๆพร้อมๆกันเนี่ย หลายตัวเลยทีเดียว คุณลุงเดินไปเห็นกิ่งสนมันหักลงมา ไม่รู้ว่าหักเพราะลมหรือว่าหักเพราะว่าหิมะ ดูดิ หิมะเกาะกิ่งขาวเลย เพราะว่ามันจะขวางทางเวลาที่เราขับรถไปมา นี่บ้านเพื่อนบ้านของเราสวยงามมากทีเดียว ฮึม เห็นแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะ และยิ่งสุขมาก เพราะว่าอากาศไม่ได้หนาวเย็นจนน่ากลัวอย่างที่เราคิด น้ำของแกะเป็นน้ำแข็งหมดเลย เดินมาได้หน่อยหนึ่งก็เจอแฮมมี่ อ้าว แฮมมี่เธออาศัยอยู่ในโรงนานี่เอง เราก็ว่าแฮมมี่หายไปไหน ทำไมเธอไม่เข้าไปนอน ในที่นอนของเธอที่ทำไว้ให้ในโรงรถที่แสนจะอบอุ่น รู้แล้วล่ะว่าทำไมเธอไม่ไป เพราะแกะออกลูกนี่เอง เธอเป็นหมาที่แปลกมาก และเราไม่เคยสอน เธอจะมาคอยเฝ้า คอยดูแลเวลาแกะออกลูก แล้วเธอก็จะเห่าเรียก ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ได้ยินเสียงเห่าจากแฮมมี่มาจากโรงนา เราก็รู้ได้เลย ทำให้ตอนนี้นึกขึ้นมาได้ว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงแฮมมี่เห่าหลายครั้งมาก เธอก็คงมาอยู่ที่นี่แหละ และก็เฝ้าแม่ตาหวานออกลูก เธอไม่เคยทำร้ายแกะเธอจะคอยดูแลแกะอยู่เสมอ ไม่ว่าแกะจะออกลูกหรือจะเป็นอะไรก็ตาม ดูสิแม่ตาหวาน แม่ดอนรี่ของเราออกลูกมาแล้วน่ารักจังเลย เมื่อเราเข้าไปเราได้เห็นลูกลูกของเธอสองตัว ตัวหนึ่งนอนหายใจแขมวแมวอยู่ ซึ่งคาดว่าคงไม่รอด แต่เจ้าตัวเมื่อสักครู่ เธอสดชื่น เธอเดินไปมาและกินนมแม่ เนี่ยก็คือวิถีของสัตว์ในฟาร์มเป็นแบบนี้ล่ะ บางครั้งบางเรื่องเราก็ไม่สามารถช่วยเธอได้ ไปเถอะเดินกลับบ้านกันได้แล้ว เพราะว่าอากาศมันเย็นเหลือเกิน มันไม่หนาวมากแต่มันเย็น ไม่ได้ใส่ถุงมือ อ๋อ ใส่ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไม่ได้ใส่ ตอนแรกก็ใส่ แล้วก็เอานิ้วชี้โผล่ออกมา แต่มันไม่ถนัดเลยถอดออก จะบอกให้ว่ามือเนี่ยนิ้วแข็งมองเห็นเลือดมันไปเกาะกันอยู่ที่ปลายนิ้วแดงๆ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านเข้าไปล้างน้ำอุ่น ความจริงแล้วหิมะตกแบบนี้ตกเยอะแบบนี้เกาะอยู่ตามต้นไม้ มันก็ดูสวยแปลกตาดูสิ เราก็เคยเห็นแต่ในรูปเนาะ เราก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสมาอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ และตั้งใจว่ายังไงฉันจะต้องถ่ายรูป ถ่ายคลิปพวกนี้เก็บเอาไว้ เอาไว้เป็นที่ระลึกว่าวันหนึ่งเมื่อตอนฉันอายุมากแล้ว ฉันได้มีโอกาสมาสัมผัสอยู่ที่นี่ หรือเราอาจจะได้เห็นแบบนี้ต่อไปอีกนานจนกว่าเราจะไม่มีที่อยู่อาศัยหรือสิ้นชีวิตลงที่นี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คอยดูกันต่อไป คงจะได้มีโอกาสนำความสวยงามของหิมะมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกในช่วงวันสองวันนี้ หรือจนกว่าจะหมดฤดูหนาวของที่นี่ไป แต่ที่ชนบทน่ะสวยทุกฤดูกาลเลยนะ ขอบคุณมากที่วันนี้แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของหญิงสูงวัยในชนบทของสหรัฐอเมริกา และพรุ่งนี้เราก็จะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง และต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะ บ๊ายบาย